สวัสดีครับ ผมมาจากกลุ่มถังขยะไม้ไผ่นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์กันนะครับ อันแรกครับ เป็นสว่านแบบเจาะนะครับ หัวของเจาะเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ เป็นสว่านแบบไขควงนะครับ เอาไว้ไขนะครับ หัวจะประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อมาครับ อุปกรณ์ที่อันตรายที่สุดเลย นี่ครับ ก็ใช้กันระวังด้วยนะครับ เป็นจิ๊กซอว์นะครับ เอาไว้ตัดไม้ ประมาณนี้เลย อันตรายมากนะครับ ใช้กันระวังด้วย และถ้าเกิดขาดไม่ได้เลยนะครับ น็อตครับ แล้วก็ ตลับเมตรครับ ไว้วัดนะครับ แล้วก็ใช้นี่มาร์กจุด ต่อไปครับ ถังขยะครับ อันนี้เนี่ยเป็นโครงนะครับที่ยังไม่แข็งแรง เห็นไหมครับ จะขยับได้ เราก็ต้องจะต่อโครงเพิ่มเติม โดยใช้นี่ครับ ไม้ไผ่ซี่ครับ ตัดกันจะได้ประมาณนี้ แล้วก็เอามาต่อกันครับ ต่อกัน ทั้ง 4 ด้านเลยครับ ปึ๊บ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 มันถึงจะแข็งแรงนะครับ เพราะตอนนี้ไม่แข็งแรงเลย ถ้าเพื่อนทิ้งๆกันเนี่ยอาจจะหักได้นะครับนี่ เราต้องต่อโครงเพิ่มเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้น และนี่ครับสำคัญเลย ไม้ไผ่กระบอกครับ เอาไว้ตั้งครับ อันนี้เนี่ยแข็งแรงแล้วนะครับ เหลือแค่เอาไม้ไผ่ซี่เนี่ยมาเพิ่มเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นกว่านี้ครับ
ครับก็มาต่อจากเมื่อกี้กันนะครับ เราจะมาตัดไม้ไผ่ขึ้นโครงพวกนี้ต่อนะครับ เนื่องจากว่าโครงของมันไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีไม้ไผ่บางส่วนแตกจากการขันน็อตเข้าไปด้วยนะครับ เราจึงเลยต้องเปลี่ยนนะครับ ขั้นแรกครับเอาไม้ไผ่ที่เราตัดออกมานะครับขันออกมานะครับ มาวัดกับไม้ไผ่พวกนี้นะครับ ที่เราเตรียมมา เป็นไม้ไผ่ซี่นะครับ
โอเค
ใช้ดินสอวัดนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับพอเห็นรอยวัดแล้วนะครับ เราจะใช้เครื่องมือที่อันตรายพอสมควรนะครับเขาเรียกว่าจิ๊กซอว์นะครับ มาตัดนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องระวังพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องมือนี้ เป็นเลื่อยนะครับคล้ายๆเลื่อยนะครับทำการตัดลงไปเลยนะครับ ให้ครบตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เราตัดมานะครับ ครับนี่คือไม้ไผ่ที่เราตัดมาครึ่งหนึ่งนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราต้องมามาร์กจุดที่เราจะใส่หรือขันหรือเจาะเข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าเราเจาะรูไว้นะครับ เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่า เราต้องใช้ตรงไหนอยู่ดีนะครับ เราก็มาวัดกับ อันข้างล่างนะครับ ที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับเราก็ใช้ดินสอมาร์คขีดไปเลยนะครับ เพื่อให้เห็นจุดที่เราจะเจาะนะครับ เราจะใช้สว่านเนี่ยมาเจาะจุดที่เรามาร์กไว้นะครับ เพื่อขันน็อตเข้าไปนะครับ การที่จะเจาะเข้าไปนะครับ เราต้องใช้อีกมือหนึ่งยึดไว้ไม่ให้มันส่ายหรือไปทางใดทางหนึ่งนะครับ เพื่อความแม่นยำในการเจาะนะครับ เราจะได้รูมาเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะ ไข น็อตเข้าไปได้นะครับ เราเจาะกันอีกข้างหนึ่งเลยนะครับ ก็เหมือนกับขั้นตอนที่ผมอธิบายไปตอนแรกนะครับ เจาะไปเลยครับ ตามจุดที่เรามานะครับ เราจะได้รูทั้งสองด้านแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราจะใช้ น็อตที่เราเตรียมไว้นะครับ มาขันเข้าไปในนี้ครับ โดยใช้สว่านหัวไขควงนะครับ ขันเข้าไปนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ
ใจเย็นดี
ต้องจับให้มั่นคงนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ จะส่ายหรือจะออกมาได้ครับ แบบนี้นะครับ ดังนั้นแล้วเราต้องวางไว้ตรงพื้นนะครับ วางไว้ตรงโต๊ะที่มั่นคงนะครับ แล้วค่อยๆเจาะ ค่อยๆขันนะครับ งั้นจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะขันให้เสร็จแล้วมาดูกันอีกทีนะครับ ครับนี่คือที่เราขันน็อตเข้าไปในไม้ไผ่ซี่เรียบร้อยนะครับ ขั้นต่อมานะครับ เราจะมา ขึ้นโครงกันต่อนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ไม้ไผ่ซี่แตกแล้วก็ไม้ไผ่กระบอกเราแตกนะครับ ต้องขันช้าๆนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่คือที่เรายึดไปนะครับ เราจะทำขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าถังขยะไม้ไผ่เราจะแข็งแรงนะครับ ขึ้นโครง ทำให้มันแข็งแรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าขั้นตอนนี้ก็เหมือนขั้นตอนที่ผมอธิบายไปตอนแรกแล้วนะครับ ก็ยึดน็อต เจาะรูแล้วก็มาประกบกันนะครับ แต่ที่จะเพิ่มเติมก็คือมาขึ้นมานะครับ ก็คือเราจะเจาะรูตรง กระบอกไม้ไผ่นะครับ เพื่อให้น็อตเราสามารถขันเข้าไปได้โดยง่ายนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ทำถังขยะกันเสร็จแล้วนะครับขอบคุณครับ ครับนี่คือถังขยะที่ยึดโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ไม่ขยับเขยื้อนมากกว่าเดิม ส่วนวิธีการใส่ถุงดำนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมได้เว้นตรงนี้ให้เยอะขึ้นนะครับหรือให้มันเฉียงลงมาครับ เพื่อให้ใส่ถุงดำได้นะครับ การที่เฉียงลงมานะครับ เพื่อให้ใส่ขยะได้ง่ายขึ้น และที่ใหญ่ขึ้นก็เหมือนกันครับใส่ขยะได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย จับส่วนไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าแข็งแรงทุกส่วนแล้วตอนนี้นะครับ ครับ กลุ่มถังขยะไม้ไผ่นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ